โอ้ยเฮ็ดหยังอยู่เนาะยายเอ้ยหนาวบ่
โอ้ยก็หนาวแล้วนอนตากแดดนี่แหละฟิงแดดนี่แหละจะมาอีหยังพ่อใหญ่
อืม โอ้ยข่อยย่างมาเล่นลูกข่อยมาจากกรุงเทพข่อยก็เลยย่างมาเล่นลูกข่อยมาแล้วลูกเจ้ามาไปล่ะ
เอ้า คือมาไว้แต่ว่าท่านได้มาแล้วเนาะลูกจะคือมาไว้แต่พ่อใหญ่
โอ้ โอ้ยลูกข่อยงานเขาหยุดเร็วข่อยก็เลยมาเร็ว
โอ้เขามาเร็วบ่
เออ
โอ้ดีละเนาะมาหาพ่อหาแม่โอ้ยดีดีดี
เอ อข่อยก็เลยหาย ข่อยก็เลยย่างมาเล่นน้ำเจ้านั่นน่ะมาถามข่าว
โอ้ โอ้หลายปีเออหลายวันหลายมื้อแล้วเนาะจะบ่ได้มาหาข่อยนี่เนาะ
อืม เออข่อยเลยมาถามข่าวถามข่าวว่าลูกจะมาไปลูกข่อยก็จังมาแล้วว่าซั่นดอก
อืม ย่างย่างย่างบ่ทันมาดอกจักพุ่นละวันที่ยี่สิบแปดพุ่นละ
อืม อืม โอ้ยข่อยคันหัวยายคันคันหัวแห้งหลาย
คันหัว เอา
คันหัวคันหัว
คันหัว
เออคันหัว
เอามันสิคันหัวจังไดก็บ่มีอีหยังพ่อใหญ่
เอา งอกงอกงอก
มันคือบ่มีอีหยัง
ข่อยคันงอกข่อยคันงอกคันงอกเห็นบ่เห็นเห็นเห็นบ่
งอก บ่นะงอกก็บ่เห็นนะ
ข่อยคันงอก ข่อยคันงอก
บ่บ่บ่เห็นบ่เห็น
อ๋อ
เออบ่เห็นดอกคันงอกพี่ไส
โอ้ยข่อยคันนิ้วมือสั่นคันนิ้วมือคันนิ้วมือแห้งแห้ง
คันนิ้วมือ เอามันคือบ่แดงพ่อใหญ่คันนิ้วมือมันคือบ่แดง
เอาเจ้าบ่เห็นนี่หยังอีหลีติแท้เนี่ย
บ่นะมดก็บ่เห็นไต
นี่แม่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 ข่อยอยากมาอวดเจ้านี่แม่ข่อยอยากมาอวดเจ้าข่อยเว้าตรงๆซะเนี่ยข่อยอยากมาอวด
มันคืออีหยังล่ะ
ลูกข่อยซื้อแหวนมาให้ลูกข่อยซื้อแหวนมาให้นี่นี่นี่
โอ้ ซื้อแหวนมาให้
งามบ่งามบ่
อุ้ยงามคักงามแน่
เออเจ้าเคยมีบ่เจ้าเคยมีบ่เนี่ย
งามคัก บ่แล้วบ่เคยมีล่ะเนาะ
ข่อยอยากอวดข่อยอยากอวดนี่ข่อยอยากอวด
บ่บ่บ่เคยมีโอ้
เออ
ทองแท้บ่นี่
ว้าย
ทองจักเปอร์เซ็นต์นี่
เก้าสิบเก้าพุ่นแล้วนี่
เก้าสิบเก้าทองหั่นบ่
บ่เก้าสิบเก้าบาท
โอ้เก้าสิบเก้าบาท
แหวน เออแหวนเก้าสิบเก้าบาท
โอ้เก้าสิบเก้าบาทก็ยังมาอวดเนาะ
โอ้ยก็ ก็ตามหัวมันนะลูกข่อยซื้อ
เออแต่ว่าก็งามอยู่ได้อล่ะพ่อใหญ่
เออลูกข่อยซื้อมาให้มันงามข่อยอยากมาอวดเจ้าซื้อนี่ละ
อัน โอ้จะยังมาอวดข่อย
เออข่อยอยากมาอวดเจ้าซื้อนี่ละ
พาทงพาทามานี่ยังมาอวดข่อยนี่นะ
โอ้ยอยากมาอวดแล้วลูกซื้อมาให้เนาะลูกซื้อมาจากกรุงเทพของขวัญปีใหม่เนาะ
อะไรจะไป ก็จะคือบ่เขาไปอวดมองได้คนละหลายพูนอันนี้ข่อยอยู่ผู้เดียวสิมาอวดข่อยเฮ็ดหยัง
บ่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  คนอื่นข่อยบ่อยากอวดข่อยอยากอวดแต่เจ้านี่ละ
โอ้อยากอวดแต่ข่อย
พูดอะคันอีกแล้วเด้เนี่ย
คันนี่ล่ะบ่
เริ่มคันอีกแล้ว
อันนั้นมีอีหยังอยู่หมองนี่คือสิคันอยู่แล้ว
จักเริ่มคันไปเบิดยังวะ
โอ้คันเนาะมื้อนี้คันอย่างเดียวเนาะ
เออ เออ
โอ้ดีล่ะเนาะลูกเต้าซื้อมาให้ดี
เนี่ยคันน้ำ คันน้ำงามเนี่ยสองงามเนี่ย
โอ้ยว่าแต่ว่าแต่งามคักเด้ผู้ใหญ่
อ้าวเนาะ
เอองามเนาะว่านี่สีเขียวโอ้
เออ เออ
ทองยกเลยได้นี่
ว้ายคักยังว่าคักคักคักหลาย
โอ้ คักแม่นบ่
เออโอ้ยคันไปเบิด
โอ้ยอันนี้ว่าเขาซื้อเขาซื้อแหวนมาให้เนาะ
อัน อืม
ปาด
คันเนี่ยน้ำมันนี่กับคันเนี่ยเนี่ยคัน
คันไปเบิดมันบ่
คันไปเบิดคันคันคันใส่มือข้างเดียวเนี่ยคัน
คัน อันนั้นคันน่ะเอาแต่มือข้างนี้ที่เก่าเดียวนี้ก็มือข้างนี้เก่าบ่ได้บ่
เออ เอาค่อยๆถนัดข้างนี้ค่อยๆคันคัน
โอ้ถนัดแต่ข้างใส่แหวนบ่
เออ
โอ้
ความตั้งใจมานี่ก็มาแค่นี้ล่ะ
มาแค่นี้บ่
เออ บ่มีหยังเด้
ราศีจับขนาด
เออ
โอ้
ข้างนี้ก็วางบ่ได้เด้ วาง อัน เอา เอาลงสิบ่ได้เด้
เอาลงบ่ได้ เฮ็ดสิเลยบ่
เออ มันก็อยู่ มันอยู่จังซี่
โอ้ พอดีแล้ว เต้นปีใหม่ คันว่าอยู่จังซี่ เต้นปีใหม่จะก็เฮ็ดอยู่ท่าดีท่าเดียว เต้นเป็นแต่ท่าเดียวนี่แหละ
จังนั้นแล้ว
เออ พอดี โอ้ย ลูกเจ้าก็เข้าใจซื้อมาให้ดีเนาะ
มันสิอยู่จังซี่ เวลาฟ้อน
โอ้ มันสิอยู่จังซี่
เออ แต่วางลงจังซี่บ่ได้เด้
อ๋อ วางลงจังซี่บ่ได้ แต่บ่มีคนเห็น เขาเจ้าก็เฮ็ดอยู่จังซี่
อันบ่แม่นว่าบ่มีคนเห็นเด้
เฮ็ดจังซี่
คือว่ามันถนัดจังซี่
เจ้าก็เฮ็ด
มันถนัดจังซี่ มันบ่แม่นว่าย้านคนบ่เห็น
อ๋อ เจ้าก็ปัดผม ปัดทรงผมทรงหยัง เออ จังซั่นแหละ มันจังสิเห็น
เออ บ่มีหยังดอก แค่นี้ละ
แค่นี้แม่นบ่มานี่
มาอวดซื่อๆบอกตรงๆ
จุดประสงค์
จุดประสงค์บอกตรงๆเลย มาอวดมาอ้างซื่อๆนี่ ไปก่อนเด้อ
โอ้ โอ้ย นี่ลูกใจดีก็เป็นซั่นละ ลูกข่อยนี่เต้ จะปะได้สิมา